สวัสดีครับ ผมนายวชิระรอดสิม รหัสนักศึกษา หกสามสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าสี่ ครับ หมู่เรียน หกสามทับเจ็ดหนึ่ง ครับ วันนี้ผมจะมา present นะครับ เทคนิคการประชุมเชิงปฏิบัติการ การประชุมคณะกรรมการครับ การประชุมคืออะไร การประชุมหมายถึงคณะบุคคลที่มารวมกันโดยมีการนัดพบเพื่อปรึกษาหารือในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรือหลายเรื่องเพื่อประโยชน์ต่อการบริหารองค์กร รูปแบบของการประชุม การประชุมเป็นงานสำคัญของผู้บริหารทุกระดับ เป็นแหล่งสำคัญที่ผู้บริหารแสดงถึงความสามารถของการเป็นผู้นำในการดูแล กำกับควบคุมงานในความรับผิดชอบ งานการประชุมเป็นสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ การประชุมเพื่อประโยชน์ในการดำเนินการของหน่วยงาน หรือองค์กรมีหลายรูปแบบ การประชุมแต่ละรูปแบบมีลักษณะเฉพาะ และมีประโยชน์เฉพาะงานต่างๆกันดังนี้ การประชุมระดมความคิด เป็นการที่สมาชิกที่ประชุมช่วยแสดงความคิดเห็นอย่างเสรีเรื่องใดเรื่องหนึ่งในเวลาจำกัด ให้ปริมาณความคิดเห็นที่ต้องการ โดยที่ไม่คำนึงถึงคุณภาพและคุณค่าของความคิดเห็นนั้นๆ ใช้ในกรณีรวบรวมความคิดเห็นจากสมาชิกทุกคนให้ได้มากที่สุดในเวลาจำกัด เพื่อนำไปใช้เลือกคัดสรร สอง การประชุมปรึกษาหารือ เป็นการประชุมกลุ่มใหญ่หรือกลุ่มเล็กก็ได้ ที่มีความสนใจร่วมกัน ประชุมและตกลงร่วมกัน ใช้ในกรณีกลุ่มซึ่งมีความสนใจอภิปรายในขอบข่ายทางด้านเทคนิคเฉพาะตน การวางแผนการพัฒนา การประชุมระดับหัวหน้า เป็นการประชุมผู้บริหารระดับต่างๆขององค์กร ใช้ในกรณีกำหนดนโยบายวัตถุประสงค์ แผนกลยุทธ์ ให้การศึกษา วิทยากรรับเชิญ การอภิปรายแบบส่วนร่วม การประชุมเชิงปฏิบัติการและอื่นๆ การคัดเลือกเจ้าหน้าที่หรือคัดเลือกตัวแทนและการฝึกอบรมเป็นต้น สี่ การประชุมคณะกรรมการ เป็นการประชุมกลุ่มย่อยที่ได้รับการเลือกเป็นตัวแทนขององค์กร เช่น คณะกรรมการบริหารจัดความรู้ ซึ่งได้รับการแต่งตั้งหรือได้มอบหมายให้พิจารณาดำเนินการในเรื่องใดเรื่องหนึ่งโดยเฉพาะ อาจจะแบ่งเป็นกลุ่มย่อยอีกก็ได้ การประชุมรูปแบบนี้ใช้ในกรณีเป็นตัวแทนขององค์กร ประชุมระหว่างปี การจัดงานพิเศษบางอย่าง ศึกษาปัญหาและให้ข้อเสนอและฝ่ายบริหารเป็นต้นไป ห้า การอภิปราย เป็นการที่สมาชิกตั้งแต่สองคนหรือมากกว่าพูดคุยกันอย่างไม่เป็นทางการ พิจารณาหัวข้อที่สนใจร่วมกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความคิดเห็น ค้นหาทางเลือกวางแผนปฏิบัติ ปฏิสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกแต่ละคน หรือระหว่างกลุ่ม ใช้ในกรณีวินิจฉัยสำรวจหาแนวทางแก้ปัญหา การสร้างแผนปฏิบัติการ สร้างทักษะภาวะผู้นำ และอาจใช้ในหลายรูปแบบของการฝึกอบรม หก การอภิปรายแบบมีส่วนร่วม เป็นการอภิปรายที่ทุกคนมีโอกาสที่จะแสดงความคิดเห็นได้ ใช้ในกรณีที่อาจจะมีการอภิปรายหลังจากที่วิทยากรพูดแล้ว หรืออภิปรายกลุ่ม หรือฉายภาพยนตร์ เป็นการวัดมติมหาชน หรือปัญหาข้อขัดแย้งเป็นต้น การประชุมสัมมนา การประชุมสัมมนาจะดำเนินการอย่างเป็นทางการ มีกำหนดการแบบแผนที่แน่นอน มีคณะผู้รับผิดชอบดำเนินการ มีหัวข้อเรื่องชัดเจน มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้าร่วมสัมมนา บรรยายหรืออภิปราย เสนอผลงานในรูปแบบต่างๆ เพื่อเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์แก่ผู้เข้าร่วมประชุม หรือเพื่อกระตุ้นเร้าความคิดซึ่งเป็นการศึกษาระดับลึกภายใต้การนำของผู้เชี่ยวชาญ แปด การประชุมทีมภายในหน่วยงาน เป็นการประชุมพบปะเพื่อปรึกษาหารือกันในหน่วยงานเป็นการภายใน เพื่อมอบหมายงาน เป็นการประชุมเพื่อประโยชน์ทางการบริหารงานเฉพาะแต่ละหน่วยงานเกิดขึ้นในทุกหน่วยงานเป็นปกติ ซึ่งมักเป็นการเรียกประชุมโดยหัวหน้าหน่วยงานหรือผู้ที่ได้รับมอบหมาย
สวัสดีครับ ผมนายนราวิทย์ สงวนสาย หกสามสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ ข้อ เก้า การประชุมแบบกลุ่มย่อย การประชุมแบบนี้เป็นการประชุมกลุ่มย่อยที่ค่อนข้างชัดเจนมาก หรือจำนวนผู้เข้าประชุมมีจำนวนมาก จะแบ่งผู้เข้าประชุมเป็นกลุ่มเล็กๆ แต่ละกลุ่มจะต้องไปดำเนินการกระบวนการกลุ่มเอง มีประธานเลขานุการ ดำเนินการอภิปราย และศึกษาปัญหาเฉพาะเรื่องเพื่อหาข้อยุติจากกลุ่ม เมื่อได้แล้วนำผลมาเสนอต่อที่ประชุมใหญ่ เปิดโอกาสให้ผู้ที่ประชุมซักถามจนตกลงกันได้ ถ้าตกลงกันได้ก็เป็นที่พอใจ ยอมรับได้ งานนั้นก็ยุติ แต่ถ้าที่ประชุมยังไม่ยอมรับ กลุ่มย่อยนั้นต้องนำมาพิจารณาศึกษาและนำมาสรุปใหม่ สิบ การประชุมแบบซิมโพเซียม เหมาะกับการประชุมทางวิชาการ จะประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งอาจจะเป็นวิทยากรประมาณ สองถึงหก คน การอภิปรายแบบนี้จะมีลักษณะของความเป็นทางการค่อนข้างมาก ฉะนั้นผู้อภิปรายจึงต้องมีการเตรียมตัวล่วงหน้ามาอย่างดี ผู้อภิปรายจะเตรียมความรู้ในส่วนของตนที่รับผิดชอบตอนใดตอนหนึ่ง ที่ตนได้รับมอบหมาย ซึ่งเป็นการบรรยายในการอภิปรายแบบนี้ วิทยากรจะไม่ได้ก้าวก่ายหรือซ้ำซ้อนกับหัวข้อของวิทยากรท่านอื่น โดยวิทยากรแต่ละท่านต้องเสนอแนวคิดที่ตรงประเด็นเป้าหมายให้มากที่สุด โดยแต่ละท่านจะใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที สิบเอ็ด การประชุมทางไกล เป็นการประชุมโดยใช้เครือข่ายดาวเทียมหรือโทรศัพท์ทางไกล เหมาะกับการประชุมที่มีผู้เข้าร่วมประชุมมาจากหลายหน่วยงาน และอยู่ในสถานการณ์ที่ห่างไกล หรือมีหน่วยงานประจำอยู่ในจังหวัดต่างๆ ซึ่งกระทรวงมหาดไทยได้ใช้การประชุมรูปแบบนี้ในการประชุมกระทรวงมหาดไทยเป็นต้น รูปแบบของการประชุม ห้า ประเภท หนึ่ง ประชุมเพื่อแจ้งข้อมูลข่าวสาร เป็นการประชุมเพื่อทำความเข้าใจในการเปลี่ยนแปลงต่างๆขององค์กร สอง การประชุมเพื่อเร่งเร้าจูงใจ การประชุมเพื่อเร่งเร้าจูงใจและประกาศผลสำเร็จของงานเป็นสิ่งสำคัญในยามที่องค์กรต้องการรวบรวมพลัง ความมุ่งมั่นทุ่มเทของพนักงาน สาม การประชุมเพื่อร่วมคิดสร้างสรรค์ การประชุมประเภทนี้เป็นการประชุมที่องค์กรต่างๆ ปฏิบัติกันอย่างสม่ำเสมอและประยุกต์ใช้ได้กับทุกๆระดับการทำงาน การร่วมคิดสร้างสรรค์ สี่ การประชุมเพื่อร่วมตัดสินใจ การประชุมในลักษณะนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญต่อองค์กร ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจ แก้ปัญหา กำหนดกลยุทธ์ หรือกำหนดเป้าหมาย ห้า การประชุมเพื่อสอนงานและฝึกอบรม เป็นการประชุมสืบเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงาน หรือติดตั้งระบบงานใหม่ เช่น การนำระบบคอมพิวเตอร์เข้าไปใช้ จำเป็นต้องมีการฝึกอบรมให้เข้าใจขั้นตอนและวิธีการใช้เครื่องอุปกรณ์ต่างๆ ตอนการประชุม หนึ่ง พิจารณาความจำเป็นในการประชุม สอง การกำหนดวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายที่ได้จากการประชุม สาม กำหนดตัวผู้เข้าประชุม สี่ ร่างระเบียบและส่งวาระการประชุม ห้า ปรึกษาผู้ที่มีบทบาทสำคัญต่อการประชุมล่วงหน้า หก การจัดเตรียมสถานที่และเอกสารสำหรับการจัดเตรียมข้อมูลและเอกสารก่อนการประชุม การเตรียมข้อมูลล่วงหน้าสำหรับให้ที่ประชุมพิจารณาถึงแม้จะได้จัดส่งเอกสารสำหรับการอ่านก่อนเข้าประชุมล่วงหน้าไปแล้ว แต่ก็ควรถ่ายสำเนาเอกสารนั้นๆเผื่อไว้ในกรณีที่ผู้ประชุมบางท่านไม่ได้นำเอกสารติดตัวมาในการประชุมและเพื่อให้ภาพลักษณ์ของผู้จัดดูเป็นมืออาชีพ โดยเตรียมพร้อมทุกอย่างไม่ให้ติดขัด ใจสำคัญแห่งความสำเร็จในการประชุม ปัจจัยแห่งความสำเร็จที่สำคัญเกิดจากการที่ไม่ได้อยู่ที่จำนวนผู้เข้าร่วมประชุม แต่จะต้องนำผู้ที่มีทักษะความรู้ที่เหมาะสมและเป็นที่ต้องการให้อยู่ในห้องประชุม และสิ่งที่จะต้องเตรียมก่อนการประชุมทุกครั้ง ผู้ที่จะเป็นผู้นำการประชุมควรที่จะต้องกำหนดให้ชัดเจนก่อนว่าอะไรคือผลลัพธ์ที่อยากจะได้ในการประชุม พอจะแบ่งความสำเร็จหรือผลลัพธ์ที่ได้จากการประชุมออกเป็นสองลักษณะได้แก่ ความสำเร็จเชิงพฤติกรรมและความสำเร็จที่ออกมาในรูปแบบผลลัพธ์ ความสำเร็จเชิงพฤติกรรมนั้นคือการทำให้สมาชิกผู้เข้าร่วมประชุมได้ปรับเปลี่ยนวิธีการแนวคิดพฤติกรรมในระหว่างหรือภายหลังจากการประชุม ความสำเร็จเชิงพฤติกรรมนั้นเป็นสิ่งที่ผู้นำการประชุมจะต้องสังเกตเห็นด้วยตัวเอง นั่นคือเมื่อผู้ที่เข้าร่วมประชุมเริ่มเห็นคล้อยหรือเห็นตาม หรือการปรับเปลี่ยนทัศนคติในระหว่างการประชุม ส่วนผลสำเร็จในรูปของผลลัพธ์นั้น จะต้องมีการกำหนดล่วงหน้าให้ชัดเจนก่อนประชุม คือภายหลังจากจบการประชุมแล้ว สรุป การนำการประชุมที่มีทั้งประสิทธิภาพและประสิทธิผล ถือเป็นทักษะที่สำคัญของผู้นำในยุคปัจจุบัน เวลาการทำงานของทุกท่านเป็นของมีค่า การประชุมถือเป็นกิจกรรมที่สำคัญอย่างหนึ่งในการบริหารองค์กร ดังนั้น ทักษะในการประชุมให้มีทั้งประสิทธิภาพและประสิทธิผล จึงเป็นคุณสมบัติที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับผู้นำทุกท่าน ขอบคุณครับ